ตัวเจ็บเริ่มมา ค็อบบี้ เมนู และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ต้องพักหลายสัปดาห์ แต่ข่าวดี นูสแซร์ มาซราอุย สามารถลงสนามได้ มาอัปเดตสภาพความพร้อมก่อนเกมดวลเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน เอริก เทนฮากครับ ยืนยันแล้วนะว่าค็อบบี้ เมนู และแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บและต้องพักหลายสัปดาห์ครับ ผ่านการแถลงข่าวก่อนเกมล่าสุดนี้เลย ซึ่งเขาบอกต่อไปด้วยนะครับว่าลุค ชอว์กับไทเรล มาลาเซียเนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับสำหรับเกมนี้เทนฮากบอกว่าเขาไม่อยากรีบร้อนใช้งานนะฮะ หรือเร่งให้พวกเขากลับมาเร็วเกินไป เพราะไม่อยากให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บอีก แต่พวกเขาเนี่ยจะกลับมาเร็วๆนี้แน่นอนครับ เพราะทีมเราเนี่ยต้องการแบ็กซ้ายธรรมชาติ ข่าวดีของทีมเราครับ ก่อนเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็คือนูสแซร์ มาซราอุยครับ สามารถพร้อมลงสนามได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นครับเราคงได้เห็นเขาลงเป็นแบ็คขวาตัวจริง และเดียโก้ดาโลเล่นเป็นแบ็คซ้ายเหมือนเดิม สำหรับผู้เล่นที่หมดสิทธิ์ลงสนามรายอื่นๆครับก็คงจะมีแค่เลนี่โยโรเนี่ยแหละครับที่ยังต้องใช้เวลารักษาตัวอีกสักหน่อย ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เขากลับมาได้ไวๆเนาะมาเล่นเซนเตอร์จับคู่กับปรีซานโดมาติเนสดูหน่อยฮะผมว่าน่าจะดีเนาะและอาจจะดีที่สุดด้วยซ้ำในตอนนี้ ซึ่งเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านครับเสาร์นี้ก็เป็นนัดสำคัญของเทนฮากเช่นกัน ยังไงเขาก็ต้องชนะให้ได้ครับ รีบเก็บแต้มและขยับอันดับของทีมขึ้นไปให้เร็วที่สุด ในเมื่อเขาเนี่ยยังได้รับโอกาส เขาก็ต้องทำให้ได้แล้วล่ะครับ ผู้เล่นคนไหนควรส่งลงแผนการเล่นจะเป็นยังไง ปรับยังไง ถึงจะดีที่สุดสำหรับทีมเราเนี่ยก็ต้องตัดสินใจออกมาได้ดีที่สุดให้ได้แล้วครับ แฟนบอลอย่างเราเนี่ยก็คงหวังนะครับถึงแม้ความหวังมันจะน้อยนิดไปแล้วก็ตามอะนะ ก็อยากเห็นฟอร์มการเล่นที่ดีจากทีมของเราครับ การเล่นบอลที่เป็นทรง และมีแบบแผนชัดเจน เกมรับไม่พลาดง่ายๆ เกมบุกมีประสิทธิภาพ ถ้ามันจะมีจุดเปลี่ยนสักเล็กน้อยครับ เพื่อเปลี่ยนทีมให้ดีขึ้นเนี่ย ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ และขอให้เป็นนัดนี้แล้วกันนะ เออ ชนะแล้วมันต้องเขาเรียกว่าอะไร มีแรงฮึดกลับมา อยากที่จะชนะต่อเนื่องสักหน่อยเถอะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีหรือเปล่า เอาจริงๆตอนนี้เราก็ไม่รู้สภาพภายในทีมสักเท่าไหร่นะครับ ว่าเทนฮากกับนักเตะความสัมพันธ์เป็นอย่างไร แต่ก็อยากให้พวกเขาเนี่ยยังไงก็คิดถึงแฟนบอลเป็นหลักครับ ทุ่มเทเต็มที่ครับ ทำออกมาให้ดีที่สุด ทำออกมาให้พวกเราเห็นครับ ชื่อผู้เล่นของเราเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครเขาเลยนะ แต่เพราะสไตล์การเล่นการตัดสินใจที่ยังไม่ดีครับ มันก็ทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นไม่เหมือนทีมใหญ่อีกต่อไป ยังไงก็รอดูพรุ่งนี้ครับ ก็หวังว่าจะเห็นอะไรที่ดีขึ้น เก็บชัยชนะให้ได้ และควรเก็บได้ต่อเนื่องด้วย เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ถ้าเราจำได้ว่าปีที่แล้วนี่ถ้าไม่มีแม็กทอมเนี่ย สองลูกฮะก็จะแพ้คาบ้านไปแล้วนะฮะ แต่ว่านัดนี้ไม่มีแบ็กทอมแล้วนะฮะ ยังไงทีมเราเนี่ยก็ต้องหา solution ในการที่จะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดให้ได้ครับ ไม่งั้นนี่คาบ้านแน่นอน ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ